สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้ไอซิพาพี่น้องมากินหอยเลื่อยเพราะว่ามีคอมเมนต์มาเพิ่นบอกว่ามีแต่ไปหาบ่เคยเห็นเจ้ากินจักเทื่อมันกินได้อีหลีอยู่บ่มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมากินไอไปหามามื้อนี้ได้ ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่สองสี่หกแปดสิบไอก็เลยเอามาสิบกว่าหน่วยจ้ะมื้อนี้สิกินกับแจ่วลาวนะคะ อันนี้เป็นกระปุกสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เหลือแค่แจ่วบองเนาะ อ่ะเด็กน้อยอยู่กินเด็กน้อยอยู่ข้างๆนี่เด้อจ้ะเด้อ
สื่อมันจะของ
ถ้าถามว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยไหมมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ จะมากบ่กินจะหามัน
กินแต่หามัน
นี่นะคะ มันจะออกขมๆขอบคุณนะคะสำหรับแจ่ว ซีฟู้ดอร่อยอร่อย
ซิมหรือยัง
ความหมายของ
อืม
เอาเหรอ
ใส่เบิ่งตัวหนังสือมันก่อนถ้าตัวหนังสือมันน่ารัก
น่ารักแต่ก็เหมือนภาษาอังกฤษ
บอกแบบนี้น่ารักกว่าแบบโกง
แบบที่ของ
ๆมาลงมา
อืมอร่อยนะ
อะไร ความ
อร่อยมาก เวลาหายากขนาดเวลากินคำละตัว เวลากินหอยเลี่ยงเนี่ยมันไม่คือกันนะจ๊ะรสชาติมันไม่เหมือนกัน ดากมันก็กินได้นะจ๊ะ พวกอันนี้กินมานานแล้ว โดยส่วนมากแล้วต้มเนาะแล้วก็ไปปิ้งแห้งเนาะแต่อันนี้คือไม่ได้ปิ้งแห้งจ้ะ เอาบ่คนละตัวบ่บ่ อือหือแซ่บแท้
ชื่อเพราะ
หอยบก
ลงมาลงมา
กินฮอด กินยัง
ฮะ
กินฮอด
เชื่อเบอร์โทรศัพท์มาบ่
เอามานะ
มันเอาเวจีแล้ว
โบอย่าลืมเอาหมูเมื่อเด้ออยู่ในโต๊ะอะ เหนื่อยไหม
โอเค
เดี๋ยวบอก ภาพอ่ะ กินใส่แจ่วลาวดูก่อนนะ บ้านอายนี้ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าหามได้จ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เสียดายแต่โดยส่วนมากแล้วเด็กน้อยนี่เขาสิบ่กินได้จ้ะตรงไหนเป็นขี้มันเขาสิว่ามันขมแม่นบ่
ค่ะ
นี่หามมัน ของอร่อยเลย อืมแซ่บเกิด น้ำจิ้มแบบเป๊ะมาก มันได้ เอาผักไหม บัวเบิ่งให้แน่นะเบอร์อยู่บ่ลูก ถ้าขายในตลาดนะจ๊ะ ถ้าเป็นหอยธรรมชาติเขาขายอยู่ที่ หน่วยละสิบบาทจ้ะ แต่ว่าหอยเลี้ยงนี่ถูกโลละสองร้อยห้าสิบบาท รสชาติไม่เหมือนกันแน่นอน ของเลี้ยงกับของจริง ขี้มัน อืม คือเป๊ะอะแก มันก็จะมีแบบว่ารสชาติของดินนิดหน่อย ในดากของมัน แต่โดยส่วนมากเลยถ้าเขากินนะ มีแต่ผู้เฒ่าเนาะกินขี้มันเนาะ วัยรุ่นเขาจะกินอย่างนี้นะฮะ อือหือท้องมาแล้ว ท้องห่อขนาดได้ฉีดวัคซีนท้องอืดอืด บ่บอกกันนะบ่
ฮะ
บ่บอกกันนะบ่
ว่าไง
บ่บอกกันนะบ่
พี่ว่าหยัง
มีอย่างว่า
ไม่ ปกติก็เป็นคนบ่มักเว้าเลย
หืม
ปกติเป็นคนบ่มักเว้า
เปิดหรือยังช่องค่ะ
อืม
ตามติดชีวิตโบเคส
โอเค
นี่อร่อยมาก อือหือ หกโตแล้ว เจ็ด นี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดในหอยเลื่อย หรือหอยเดื่อ
หำ
เขาเอ่ยว่าอย่าง
หำ
แต่อีหลีเขาบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนาะ
หำหอย
หอยก็มึงทำ
หัวใจมันแบบ
เนาะ
มันเป็นแข็งแข็งมันมัน
คือใส่ต่ำ
มันแม่นใส่ก็ต้องอยู่ดากมันค่ะคิดว่า
อหย่างสะ แอนเมาละ
พอยังหายไอวาคนไปทางเจ็ด
หึ
ไม่ยังหายไอวาคนไปทางเจ็ด
บอก
เมื่อกี้อ่ะอืม
ไปไปส่ง
เราบอกไป เราบอกฮะไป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 เอาเจ็ด
กินสิบหน่วยพอเด้อสิบหน่วยก็ร้อยหนึ่งละ หืม บ่ออก เดี๋ยวมึงก็จะหายเดือนกันเด้อ วันนี้
เงินยัง
ฮะ
เงินยัง
งั้นไปหาหอย
แม่ อืม
แปด
คิดว่า เราสิบอกว่า แล้วให้เราลืมกดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจมาเลย สอง สี่หกเจ็ด ตัวที่แปด โอ้โหย บางบอกบันตาเพิ่น
โบหาม
มันคือวางเบอร์ปะ
แปลว่าหยัง
ไม่แล้ว
แปลว่าหยัง
อันไหนคือของสื่อบัวความรัก
เขียนนะนะ
อืม น้องเขาเกาหลีบัวเขา
เออคือภาษาเกาหลีแม่ว่าเพิ่น นิวนี่เห็นดุนิวยังภาษาเกาหลี
ได้ยินเสียงทองอยู่บะ ตัวที่แปด ตัวที่เก้า
ออกหัวปวดขี้ค่ะ
ฮึมันบด มันบออันนี้ไหม ถ้าอยากกินให้อร่อยต้องย่างเนาะต้มแล้วย่างมันแห้งเนาะ
อืม
ทำ
วิธีการปะ การนะ
ไอ้ต้องขอโทษคนที่เพิ่นสั่ง หอยเดือดเลยจ้ะ เพราะว่า
เอาได้เลย
มีแม่ค้าคนกลาง เพิ่นท่ารับอยู่แล้วเนาะอืมนั่นแหละพี่น้องจ๋าสุดท้ายเลยเด้อเดี๋ยวจะเก็บไว้ลูกของเขาไอ้บางไอ้บางชื่อตัวอะไรคือเผ็ดเผ็ดดีๆก็เผ็ดเหลือหกตัวนะคะหมูหวานกลับให้ลูกแจ่วลาวสำหรับคนที่สั่งตอนนี้ไอ้ไม่ได้สั่งของแล้วนะคะพรุ่งนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังโอเคนะคะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้เนาะโอ้เจ็ดได้สำหรับวันนี้นะคะไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ